รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีสายรัดน้ำมัน โดยระบุว่าจดหมายร้องเรียนจากบริษัทยื่นถึงอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิการบดีลงนามรับทราบ รองอธิการบดีส่งเรื่องถึงคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ให้ดำเนินการต่อไป ทางคณบดีส่งเรื่องถึงผมให้รับทราบและดำเนินการต่อไป ซึ่งก็งงๆอยู่ครับ เพราะคำสั่งไม่ชัดเจนว่าให้ดำเนินการอะไร จะให้หยุดพูดและแก้ไขสิ่งที่พูดไปตามที่บริษัทต้องการหรือเปล่าก็ไม่เคลียร์ สรุปว่าก็เหมือนกับตอน จี ที สองร้อยแหละครับ ใครทำอะไรก็รับผิดชอบเอาเอง สถาบันไม่ช่วยปกป้องอะไร อย่าไปคาดหวังอะไรมากกับวงการวิชาการ วงการวิทยาศาสตร์ไทยครับ